สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา unbox กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมา unbox เจ้าสิ่งนี้กันจ้าตะแดนนี่ครับ นั่นก็คือ Carlyn Bag นั่นเอง ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Carlyn Bag หรือว่ากระเป๋าของ Carlyn แบรนด์ดังจากเกาหลีครับผมสำหรับ Carlyn Bag นะครับ ตอนนี้ที่กำลังนิยมนิยมเลยก็จะมีรุ่น Carlyn Bag Soft ครับ ก็จะมีรุ่น Soft Velvet นะครับ Soft M นะครับ แล้วก็จะมีรุ่น Cozy นะครับ เรียกว่าฮิตมาก ๆ เลย แล้วก็ตอนนี้จะบอกว่าของหายากมาก ๆ นะครับ และเราก็ไปตามหาน้องมาได้ 1 ใบครับผม อันนี้หมูหยองก็ได้มาพร้อมกับถุงกระดาษของ Carlyn นะครับ เราก็ตัดสินใจนานมากเหมือนกันว่าจะซื้อน้องดีไหมครับ แต่เราก็ได้น้องมาจนได้ เอาเป็นว่าเรามา unbox น้องกันดีกว่าครับ นี่ทะแดน นี่ครับ เราก็จะได้น้องมา เป็นอย่างนี้เลย โดยปกตินะครับ เวลา pre-order มาส่วนใหญ่จะไม่ได้ถุงกระดาษนะครับ แต่อันนี้พอดีร้านที่หมูหยอง pre-order มานะครับเขาให้ถุงกระดาษมาด้วย และอันนี้ก็จะเป็นเจ้า Carlyn Bag Soft L ครับผม ถือว่าเป็นไซส์ที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงที่ชอบกระเป๋างานใบใหญ่ ๆ สามารถที่จะ cross body ได้ เราก็แกะออกมาเลยพอออกมาจากถุง อุ้ยใบใหญ่มากทุกคนนะครับนี่ดูหน้าตาน้องดิ แล้วคือบอกว่าสมกับคำล่ำลือเลยเขาบอกว่าคือตัว Carlyn Soft อะเป็นรุ่นที่น้องคือนุ่มนิ่มมากๆนะครับ แล้วพอเราได้สัมผัสจริงๆแล้วคือแบบสมคำล่ำลือเลยครับ คือน้องนิ่มจริง ๆ ครับ และรุ่นนี้นะครับทำไมหมูหยองถึงเลือกรุ่นนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันใหญ่สุด แล้วหมูหยองคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์การใช้งานของหมูหยองมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกระเป๋าก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายด้านนอกนะครับ ด้านนอกของเขาก็จะมีแบบ feel แบบนะครับผ้านิ่มๆ ตัวนี้พอแกะออกมาปุ๊บเราก็จะเห็นป้ายห้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายน้องนะครับ พร้อมกับราคาใบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าหน้าช็อปอะราคาอยู่ที่ 90,000 วอน แต่เนี้ยหมูหยอง pre-order เข้ามาลูกค้า ได้มาในราคา 3,690 บาทครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง แต่ก็คิดว่าตอนนี้ราคาเด้งไปไกลแล้วนะครับ เห็นบางคนบอกว่าราคาอยู่ที่เกือบ 5,000 กว่าบาทแล้วนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 90,000 วอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยนะครับ กดเครื่องคิดเลขอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงค่าเงินเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 2,390 กว่าบาท หรือถ้าตีกลมๆเลยก็ประมาณ 2,400 ครับไซส์นี้นะครับสำหรับไซส์ Soft L อ่ะ เรามาดูกันที่หัวซิปต่อหัวซิปน้องสวยมากนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือ Carlyn นะครับ แล้วก็พอเราเปิดรูดซิปมาอุดซิปรูดง่ายมากนะครับ นี่ ข้างในกระเป๋าเขาก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นี่นะครับ มีการ์ดของทางแบรนด์มานะครับ ตัวนี้อ่ะแล้วอันอื่นมีอะไรอีก มีกระดาษ <laughs> กระดาษยัดทรงนะครับนะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงผ้า นะครับเป็นถุงผ้าของแบรนด์นะครับสำหรับใส่น้องอีกทีนึงนะครับเขาก็จะใส่อยู่ด้านในกระเป๋า ส่วนด้านในอ่ะด้านในนะครับเขาก็จะมีป้าย Carlyn นะครับตัวนี้นะครับอาจจะมีหัวซิป pocket ด้านในด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างโอ้มีช่องซิปด้านข้างด้วยนะครับ อะไหล่เขาก็จะเป็นอะไหล่สีทองนะครับ ด้านในถือว่าจุของได้เยอะอยู่นะ อันนี้หมูหยองต้องบอกก่อนว่า วันนี้เนี่ยหมูหยองได้ลองใช้น้องแล้วนะครับ ก็เอาใส่กล้องนะครับ กล้องโซนี่ที่สำหรับไว้ถ่าย vlog นะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่และจุของได้เยอะมากๆนะครับสำหรับใบนี้ ตัวน้องนะครับสามารถที่จะแบบว่า cross body ได้เลยอ่ะนี่ดู อันนี้นะครับพอเรา cross body แล้วนะครับ เราจะสัมผัสได้ถึงแบบความนิ่มและสะพายแล้วก็ไม่เจ็บไหล่ อันนี้ดูdetail งานใกล้ๆสำหรับรุ่น Carlyn Soft นะครับโอ้ตัวนี้ก็สวยมาก แต่ก็มีเสียงกระซิบมาว่าหลังจากที่ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็มีอาการ ได้หลุดนะครับ แต่อันเนี้ยหมูหยองยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าอันนี้หลังจากที่ใช้น้องไปประมาณ 2 ครั้งนะครับ ก็เราก็ยังไม่เจอปัญหาในเรื่องของการที่แบบว่ามีด้ายหลุดหรืออะไรก็ตาม เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อไปว่า ถ้าเราใช้งานน้องไปเรื่อยๆแล้วนะครับ น้องจะมีด้ายหลุดหรือเปล่า หรือว่า cutting น้องจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหมูหยองเทียบว่าถามว่าราคา 2,400 บาท ถ้าตีเป็นเลขกลมๆเนาะ90,000 วอนนะครับหมูหยองก็ถือว่าคุ้มกับราคานะครับ เพราะว่ากระเป๋าสวยนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ เหมาะสำหรับสายแฟนในตอนนี้มากๆ อันนี้ก็เป็น Carlyn Soft L นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจซื้อนะครับ ก็ดูราคากันดีๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้จะบอกว่ากระเป๋าน้องค่อนข้างหายากมากๆนะครับ แล้วก็ราคา pre-order ค่อนข้างโดดไปไกลแล้ว ใครที่อยากได้กระเป๋าก็หาร้าน pre-order ดีๆนะครับ แต่คิดว่ากระเป๋ารุ่นนี้ยังไงถึงจะได้ช้าได้ไวนะครับ ยังไงมันใช้งานได้จริงๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็น่ารักมาก ใครที่ชมคลิปนี้แล้วถูกใจยังไงฝากกดไลค์กดติดตามหมูหยองด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย